ตามแขน
One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap. Point your finger up, point your finger down, put it on your leg, leg.
เลขพร้อมหรือยังคะ
มันหายไปไหน
โอเค พร้อมแล้วมาดูข้อที่หนึ่งนะ แต่อย่าเพิ่งตอบนะ เราต้องให้นาฬิกาหมดเวลาก่อน
ได้
ภาพใดคือของใช้ ข้อ A คืออะไรเอ่ย
อยากเอา
รู้จักไหม
ตัวต่อ
เขาเรียกว่าตัวอะไร
อะไร
ตัวต่อ
อ่า ตัวต่อหรือเลโก้้
เลโก
เก่งมาก เลโก้นะคะ ข้อ A คือเลโก้ ข้อ B
ว้าวสวยอ่ะฉันน่าอยู่ในทะเลทำไมเนี่ย
ข้อ B คืออะไรคะ ข้อ ข้อ B คืออะไรคะ
ตั้งใจเรียน
ไม้กวาด
ไม้กวาด เก่งมาก ข้อ B คือไม้กวาด
ทาน
คราวนี้มาดูนาฬิกา อ่า กำลังเลื่อนไปแล้ว
คุณครูถาม
ไม่
เด็กๆดูนะว่าคำตอบจะเป็นข้อ
ว่าใดคือ ของใช้
ไม่กวาด
ไหน เด็กๆคิดว่าข้อไหนเป็นภาพของใช้คะ A หรือ B A หรือ
ไม่กวาด
B
บี
ใคร ใครเอาฟังคำถามก่อน ใครคิดว่าข้อ A ยกมือขึ้น อ่า ใครคิดว่าข้อ B ยกมือขึ้น อ่า โอเค ส่วนมากตอบ B นะ มาดูกันเฉลย ปิ้ง อ่า ข้อ B จริงๆด้วย เก่งทุกคนเลย คราวนี้เปลี่ยนแล้วนะ เปลี่ยนแล้วนะคะ เปลี่ยนแล้วนะ
ป๋า
ภาพใด
น้องซันตั้งใจเรียน
คือของเล่น ของเล่นแล้วนะ ไม่ใช่ของใช้นะ
ของเล่นนะของเล่นนะดู
ของเล่นนะคะของเล่นไม่ใช่ของใช้
ดูใกล้
ข้อ A คืออะไรคะ
ๆดูสิอะไร
เคยเห็นไหม
ของเล่น
อ่าเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
หนูไม่เคย
อืม
อยู่
ตอบ
บล็อกหรือเปล่าคะ ใช่บล็อกไหมบล็อกไม้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
บล็อกไม้ ต่อไปข้อ B คืออะไรคะ
ตู้เย็น
ตู้เย็น คำถามเปลี่ยนแล้วนะ
รู้จักไหมว่าอะไร
ภาพใดคือของเล่นนะ ของเล่นนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอกนะ ของเล่นนะคะ
เอ
มีเป็นรูปอะไร
ของเล่น
ตู้
อ่า
ตู้เย็น
ใครคิดว่าข้อ A
เอ
ยกมือขึ้น
เขาเห็นแต่
ยกมือขึ้นสิบอกว่าคิดว่าข้อเอยกมือขึ้น
อ่า ใครคิดว่าข้อ B เป็นของเล่น อ่า มาดูคำตอบเด็กๆส่วนมากตอบว่าข้อ A นะคะ เป็นของเล่นดูคำตอบที่ถูกต้องนะ ว้าข้อ A จริงๆด้วย
ครูบอกอย่าออก
ต่อไป อ่ะเด็กๆ bye bye เพื่อนๆเลย bye bye เพื่อนๆ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ น่ารักมาก เจอกันค่ะ ขอบคุณผู้ปกครองนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ